ครับขณะนี้รองอ๊อดสารคามอยู่ที่หน้าโรงแรมสวิสโซเทลครับย่านรัชดาซึ่งวันนี้ช่วงวันสิบโมงเช้าได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นที่ห้องเก็บของศัตรูชั้นใต้ดินครับขณะนี้ล่าสุดนะครับเจ้าที่ดับเพลิงได้ควบคุมเพลิงไว้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่บรรยากาศแขกเรือที่มาพักในโรงแรมต่างแตกตื่นกันโอลหม่านครับเดี๋ยวรองอ๊อดจะพาไป ติดตามรายละเอียดตามรองอ๊อดมาครับ ครับขณะนี้รองอ๊อดสารคามอยู่กับเจ้าที่ดับเพลิงนะครับซึ่งได้เข้าไปที่เกิดเหตุเดี๋ยวเรามาสอบถามว่ามันไหม้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วตกลงเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วมันไหม้ยังไงตรงไหน
อ๋อไม่ที่ห้องเก็บของครับมันก็ไม่ไม่ไม่เยอะแล้วครับแต่ว่ามันมีกลุ่มควันเยอะ
อ๋อ
เป็นพวกยายแก้วเป็นพวกอะไรนะครับ
เก็บของอยู่ตรงไหนฮะอยู่อยู่ตรงไหนของ
ใต้ดินครับ
ใต้ดินของโรงแรม
ใช่ครับ
อ๋อก็ก็คือตอนนี้ ทางเจ้าที่ก็ได้
ดับแล้วครับมันเล็กน้อยครับมีแค่หน่อยเดียวครับ
ควบคุมเพลิง อ๋อ
อ๋อไม่พวกยายแก้วหน่อยเดียวครับ
เกิดจากอะไรฮะเกิดจากอะไรนะ
ไม่ทราบครับ
อ๋อแล้วแล้วทางเจ้าที่ที่เข้าเข้าไปได้พบผู้บาดเจ็บผู้
ไม่มีครับไม่มีครับ
อ๋อไม่มีตอนนี้เพียงแต่ว่าไล่กลุ่มควันออกมาเท่านั้นใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับครับมีฟันเยอะเฉยๆครับแสงเพลิงอะไรไม่มีแล้วครับ
อ๋อ
ครับ
ครับ ขอบคุณมาก ครับนี่ครับนี่ก็คือกลุ่มทัวร์ที่เข้ามาพักในโรงแรมนะครับหลังจากที่มีเหตุเพลิงไหม้ขึ้นที่บริเวณชั้นใต้ดินในห้องเก็บของศัตรูนะครับแขกเรือนะครับทางพนักงานก็ได้เรียกกลุ่มทัวร์ก็ลงมาจาก บนบริเวณที่พักนะครับรวมทั้งแขกที่เข้ามาจัดงานในวันนี้ด้วยนะครับก็ จะมารวมตัวกันที่นี่เพื่อที่จะถ่ายเทไป ยังที่อื่นแต่ว่าก็คงจะสักพักหนึ่งก็คงกลับโรงแรมเดี๋ยวรองอ๊อดจะพามาติดตาม นี่ครับดู โอ้โหนี่ครับแขกเรือนะครับก็ไม่รู้ประเทศไหนเป็นประเทศไหนครับ
บ้านที่อยู่สุโขทัยเพราะบ้านพี่ไฟไหม้ ขอลามาไกลทิ้งถิ่น ดังคนจรขาดที่นอนที่อยู่ที่กิน เปรียบเหมือนเป็นเช่นนกขมิ้น ยุพินจงโปรดเห็นใจ พี่เสี่ยงโชคด้วยน้ำตาเหมือนคนไม่มีค่า ทุกวันเวลา
ครับตอนนี้รองอ๊อดสารคามอยู่กับท่านผู้กำกับ บุญส่งนามกรนะครับซึ่งเป็นผู้กำกับสน ห้วยขวางครับมา ถึงที่เกิดเหตุเลยนะครับวันนี้เกี่ยวกับเหตุการณ์วันนี้เป็นไงบ้างครับท่านผู้กำกับครับ
คือหลังจากได้รับแจ้งเขาบอกว่ามีกลุ่มควันที่ บริเวณโรงแรมสวิตเลอคองคอร์ดนะครับ
ครับ
เราก็แจ้งบรรเทาสาธารณภัยทั้งเขตก็มาดูตรวจสอบกัน
ครับ
ปรากฏว่าเบื้องต้นในเบื้องต้นตรวจสอบแล้ว เพลิงนี่เกิดจากตัวสำนักงาน ที่เก็บของโกดังชั้นล่างไม่ใช่โรงแรมไม่ใช่ตัวโรงแรม
อ๋อ อ๋อมันอ๋อแต่ว่ามันเป็นตึก
มันมันมันคนละตึกคนละตึกครับแต่มันเชื่อมกัน
ตึกเดียวกันตึกเดียวกัน อ๋อ อ๋อมันเชื่อมต่อกันนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
เป็นในส่วนของอันนี้อันนี้ก็คือในส่วนของโรงแรมใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ส่วนโรงแรมส่วนของสำนักงานอาคาร
อ๋อสำนักงานอาคารครับ
ธนาคาร เป็นห้องเก็บของห้อง store ห้องเก็บวัสดุอุปกรณ์เขานะครับ
ครับครับ
มันอยู่ในชั้นใต้ดินเพราะฉะนั้น
จะ
เวลาควันมันเกิดไหม้ขึ้นมามันควันกลุ่มควันก็จะพุ่งขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็ก็ไปตามช่องลมช่องอะไรนะครับ
ครับครับ
ขณะนี้ตรวจสอบเบื้องต้นโรงแรมยังไม่ได้รับความเสียหายอะไรนะครับ
อืมครับผม
แค่ มันเป็นห้องเก็บของชั้นล่าง
แล้วมัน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 ตรงมันมันเกิดไฟขึ้นมาได้ไง
น่าจะมันมันเดี๋ยวต้องตรวจสอบอีกทีว่ามันเกิดจากอะไรเพราะนี่ขณะนี้ที่มีกลุ่มควันก็เจ้าที่กำลังดูดดูดควันดูดควันออกจากห้องห้องดังกล่าวในห้องที่เกิดเหตุนะครับ
อ๋อ อ๋อครับ
เดี๋ยวจะเข้าไปตรวจสอบอีกทีว่ามันเกิดจากอะไร
แล้ว ในส่วนของการจราจร
อ๋อขณะนี้การจราจรก็ปกติครับปกติปกติฮะนะ
ปกติดีไหมฮะ อ๋อ
ผู้บาดเจ็บมีคนเดียวบาดเจ็บเล็กน้อยคงเป็นเจ้าหน้าที่นะ
อ๋อ
นอกนั้นก็จะไม่มีครับครับไม่ได้เกี่ยวกับแขกที่พักอาศัยเลยเลยไม่ได้เกี่ยวกับแขกของโรงแรมเลย
ครับครับ อืม
นะครับไม่ได้เกี่ยวเลยนะฮะ
แต่ตอนนี้ก็
มันคนละส่วนกัน
อ๋อถ้าไอความเสียหายอะไรยังไง
เบื้องต้นอย่างนี้ยังตอนนี้ก็ยังประเมินไม่ได้นะว่าต้องเข้าไปตรวจสอบดูอีกครั้ง
ครับ
มันเป็นลักษณะห้องเก็บของเป็น
ครับ
store เก็บของ
ไหนๆก็ไหนๆฝากฝากฝากถึงฝากถึง
อ่าฮะ
อาคารสถานที่หรือว่าที่ต่างๆครับเพราะช่วงนี้รู้สึกว่าไฟไหม้เยอะเหลือเกิน
ก็คืออย่างนี้ครับปกติคือเราจะร่วมกับสำนักงานเขตห้วยขวางอยู่แล้วหรือเขตดินแดงอยู่แล้วที่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบทำการตรวจสอบกันประจำอยู่แล้วช่องทางหนีไฟโดยเฉพาะ สถานบริการอะไรต่างๆเนี่ยเรามีการประสานงานและตรวจสอบกันเป็นวงรอบอยู่แล้ว
ครับ
นะครับขณะนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบหลายๆที่
ครับ
โดยหลักๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของสำนักงานเขต
อ๋อ
เรื่องของเขต
ครับ
ตัวอาคารช่องหนีไฟช่องทางเนี่ยแต่เราต้องร่วมกันต้องร่วมกัน
ครับ
นะครับเพื่อตรวจสอบความถูกต้องจะได้ป้องกันเหตุลักษณะนี้จะได้ไม่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ และนี้ก็คือเหตุการณ์เพลิงไหม้นะครับที่บริเวณอาคารชั้นใต้ดินนะครับ
เป็นอาคารสำนักงานนะ
ซึ่งเป็นอาคารสำนักงาน
สำนักงานไม่ได้เกี่ยวกับตัวโรงแรม
นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับตัวโรงแรมสวิสโฮเทลคอนคอร์ดนะครับหรือที่เรียก โรงแรมคอนคอร์ดนะครับ แต่ว่าความโกลาหลก็ยังมีอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะเข้าสู่ภาวะปกติแล้วเหลือเพียงเจ้าที่ไล่ควันออกมาเท่านั้นนะครับ ครับวันนี้หมดเวลาเวลาหมดนะครับรองอ๊อดสารคามก็ต้องขอขอบคุณรถอ่างทองบุรีช่างภาพคู่ใจถ่ายภาพ รองอ๊อดไปแล้วครับไว้กลับมาเจอรองอ๊อด เมื่อมีเหตุการณ์หรือมีเรื่องราวอะไรดีๆวันนี้สวัสดีครับ
ฉัน เข้ากรุงเมื่อได้ทำงานผู้สื่อข่าวของโลกกีฬา เมื่อกามเทพเพลงสอนจากใจของฉัน ไปโดน